ไม้กัน อันนี้จะ เชิญเพื่อนดูป่าอเมซอนกัน ป่าอเมซอนที่ ที่บ้านนะ เอาเพิ่งเอาเข้าเมื่อกี้เนี่ยค่ะ แป๊บนึงนะ เอ็มไม่แน่ใจว่าทำไม สีมันไม่สวยเลย เวลาเราถ่ายรูปสีสวยๆ แต่เวลาออนสดทำไมสีไม่สวยเลย เพิ่งเอาเข้าบ้านเมื่อกี้ค่ะ เต็มไปหมดเลย ป่าเมซอนบ้านช้าง อืม ตรงนี้ก็มีนะคะ นี่ นี่ เต็มไปหมดเลยค่ะ <laughs> มอย <laughs> Say hi.
Hi.
<laughs> ลุงฮันโกนหนวดแล้ว
Hi.
ลุงฮันโกนหนวดแล้ว เดี๋ยวไปดูอยู่ดิโกนหนวด
Kom nou, ja, ik vind het goed. Jeetje, ik kan toch niet bij die planten? Ik kan toch geen water geven? Hoe moet je dat doen? Als we weg gaan, zetten ze uit elkaar.
โอ้ อ่าอย่า นี่ทางนี้ก็มีนะ <laughs> ตรงนี้ก็มีนะ เดี๋ยวพรุ่งตอนเช้าเดี๋ยวเอาให้ดูอีกทีหนึ่ง
Die andere twee ook weg.
ฮะ อย่า
De andere binnen nou.
เนี่ย มีอยู่ข้างบนอยู่ข้างบนอีกสองต้น อันนี้แจ็คพอตแตกเลย อันเนี้ย อันนี้แพงนะคะเนี่ย ต้นนี้ นี่แจ็คพอตอยู่ตรงนี้ เขางอกมาให้เราเนี่ยเห็นไหม เนี่ย ขาวๆอ่ะ เขางอกมาให้เรา อืม ตรงนี้ก็มี มีข้างบนอีกสองต้นค่ะ ต้นใน ต้นอะไรนะ นี่ต้องเอาเก้าอี้มาไว้ตรงนี้นะ มันจะไม่เป็นระเบียบหน่อย เพราะว่าต้นไม้ มันมายึดพื้นที่หมดแล้วค่ะ อันนั้นลูกสะใภ้ให้ของขวัญวันเกิด ข้างบนมีต้นใหญ่ ดอกไอ้นี่นะ ต้นใหญ่ ต้นใหญ่ต้นเนี้ย ต้นอะไรนะ ลืม เฮ้ย ใบอะไรอะลืมละ เนี่ยลืมแล้วใบอะไรอะลืมบอกอีหน่อย เอ้ลืม อ่า นี่ อันนี้ก็จะเป็นป่าเมซอนดงกล้วย <laughs> นะคะ ดงกล้วยป่าเมซอนของฉัน นี่ต้องดูตอนเดี๋ยวตอนอัดคลิปตอนตอนกลางวันเดี๋ยวจะดูชัดเดี๋ยวจะเห็นชัดกว่านี้อีก เพราะว่ามันมีต้น เนี่ยต้นอันนี้อยู่ข้างล่างด้วย ต้นดอกอะไรอะ เนี่ยมีต้นเล็กๆอยู่ด้วยกลางคืนมองไม่ชัดหรอกมองไม่สวยด้วยต้องกลางวันนะคะเพื่อนๆ ต้องกลางวันเพื่อนๆถึงจะเห็น อืม ตรงนี้ก็ลุงฮันก็ชอบไว้ก็นั่งเลย นี่แหละค่ะ มองไม่เห็นมืดมากค่ะ คุณพอลล่าหายไปนานเลยสบายดีนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวจะ เอจะถ่ายคลิปให้ดูอีกทีหนึ่งนะคะ วันนี้เอาหอมปากหอมคอก่อน <laughs> ไปแล้วค่ะ ไปแล้วนะเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยถ่ายให้เห็นชัดๆเห็นความสวยของต้นไม้เขาว่ามันสวยขนาดไหนนะคะเพื่อน สบายดีทำงานยุ่งๆค่ะพี่เอ จ้ารักษาสุขภาพด้วยนะเดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้เดี๋ยวนับตั้งแต่นี้ไปเอก็จะลงคลิปถี่แล้วค่ะเพราะว่าเอสอบเสร็จแล้วก็จะลงคลิปทีขึ้นแล้วนะคะเดี๋ยวก็จะต้องรอผลสอบอีกทีหนึ่งแล้วทีนี้ถ้าสอบผ่านก็จะไป เอ่อเลื่อนชั้น ถ้าสอบไม่ผ่าน ก็จะต้องไปซ้ำชั้นนะ <laughs> เดี๋ยวต้องให้ครูเขาเขียนรายงานส่งไปให้ว่า ขอเรียนฟรีอีกอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยว ยังไม่รู้ผลสอบเลย <laughs> อิ้วสอบได้ไม่ได้ไม่เป็นไร <laughs> นะคะ แต่อย่างน้อยเราก็ได้เรียนเราไม่ได้อยู่บ้านเนาะ ไปแล้วค่ะ เดี๋ยวเจอกันคลิปพรุ่งนี้เนาะ บ๊ายบาย